โอเคมาหัวข้อนี้คือเรื่องของ the monetary system ก็คือระบบการเงินนะครับ เราจะเริ่มกันที่ว่าเงินคืออะไรแล้วก็ ทำไมมันถึงสำคัญใช่ไหม คือก่อนที่มนุษย์เรามันจะมีเงินเนี่ย มันมันมีกระบวนการที่เรียกว่า barter ใช่ไหมก็คือการ ของแลกของอ่ะคือการแลกเป็นแบบของแลกของ เช่นเช่น คนคนตกปลาใช่ไหมเอาปลาไปแลกกับคนปลูกกล้วยก็คือแลกกล้วยมาปลาแลกกล้วยอันนี้เขาเรียกว่า barter ก็คือของแลกของ ซึ่งการไอไอ barter เนี่ยมันทำให้เกิดนี้มันเกิด double อ่า double coincidence of want ใช่ไหม มันคือ มันคือการที่ บางทีอะความต้องการของสองคนที่มาแลกกันมันไม่เท่ากัน เช่นวันนี้คนตกปลาบอกว่า ปลาหายากปลาหายากมากใช่ไหม ทำให้เขาให้ค่าปลา แบบสมมติว่าปกติคือปลาเอาไปแลกกล้วยเนี่ย ปลาหนึ่งตัวแลกกล้วยหนึ่งหวี แต่ว่าวันนี้ปลามันหายากเขารู้สึกว่าแล้วมันได้แบบ กว่าจะได้มาเนี่ยใช้เวลาเป็นวันใช่ไหมเขาเขาบอกว่าปลาผมอะมันมันเหมาะสมกับกล้วยสามหวีมากกว่า แต่คนเลี้ยงกล้วยบอกก็ไม่นี่เพราะว่า เพราะว่าฉันปลูกกล้วยเท่าเดิมแล้วก็ไม่ได้ให้คุณค่ากล้วยมากกว่าเดิมใช่ไหมว่าเขาปลูกกล้วยเขาได้กล้วยสัก หวีเท่าเดิมคุณค่าของกล้วยมันเท่าเดิม มันทำให้เขาอยากว่าอยากแลกแค่หนึ่งเหมือนเดิมอ่ะ อันนี้มันมันเริ่มเกิดคอนฟ lict ระหว่างคนตกปลาที่อยากได้กล้วยสามหวี แต่ว่าคนขายกล้วยก็ยังจะยืนยันที่ว่าจะให้กล้วยแค่หนึ่งหวีกับปลาหนึ่งตัวเหมือนเดิม อันนี้ก็คือปัญหาของ double coincidence of want นะครับ สองมันเกิดการที่เราเสีย เสียเวลาเสียทรัพยากรไปกับการที่เราต้องตามหาเนี่ย คนขายปลาแล้วต้องตามหาว่าจะเอาไอ้ปลาหนึ่งตัวที่หายากเย็นมันเอาไปแลกอย่างอื่นยังไงบ้างไปแลกกับใครเขาคุณว่าคนคนขายปลาจะเป็นต้องกินกล้วยอย่างเงี้ย เขาจะเป็นต้องเอาไปเอาไปแลกกับ กล้วยว่าอ่ะงั้นฉันเอาเป็นแอปเปิลเอาแอปเปิลมาแลกกล้วยฉันสิอะไรเงี้ยคนขายปลาก็ต้องตามหาแอปเปิลอีกใช่ไหมครับมาแลกกล้วยซึ่งจำนวนก็อาจจะ เกิดปัญหาอีกอันนี้ก็คือปัญหาของการ barter ใช่ไหม มันเลยเกิดสิ่งที่เรียกว่าสื่อกลางการแลกเปลี่ยนขึ้นมาก็คือเงินนั่นเอง money ตัวเนี้ยมันตัดปัญหาเรื่องของการ barter ออกไป สังคม ขนาดประมาณหนึ่งยอมรับว่าสิ่งใดเป็นเงินสิ่งนั้นก็จะเป็นสื่อกลางในการแลกเปลี่ยนของนั่นเอง ปกติคนขายปลาต้องเอาปลาไปแลกกับกล้วยเลยใช่ไหมอันนี้เขาใช้ตัวกลางก็คือเงินก็กำหนดมาเลยว่าคุณจะขายกล้วยกี่บาทกี่กี่ กี่เอ่อกี่หน่วยค่าเงินใช่ไหมนั่นนะ นี่คือการ ทำไมเงินมันถึงเกิดมาแบบง่ายๆแบบเร็วๆนะครับ ซึ่งอะไรจะเป็นเงินได้มันก็ มีมีหลายอย่างใช่ไหม หลักๆที่ที่เรากำหนดว่าอะไรจะเป็นเงินเนี่ยมันมีประมาณสี่แบบสี่ สี่คุณสมบัตินะครับ อันดับแรกคืออ่าแน่นอนการเกิดการเกิดขึ้นมาของเงินคือต้องเป็น medium of exchange ก็คือเป็นสื่อกลางในการแลกเปลี่ยนนั่นเองนะครับ ก็คือสังคมยอมรับอะว่ามันสามารถเอาเป็นสื่อกลางได้ วัดมูลค่าได้อ่ะต่อมาคือการวัดมูลค่าได้ คือมันต้องเป็นหน่วยวัดมูลค่าได้ ไม่ใช่ปลาไม่ใช่ กล้วยที่มัน บางทีมันแต่ละคนเชื่อไม่เหมือนกัน แต่ว่าเงินทุกคนเชื่อเหมือนกันว่ามันวัดมูลค่าได้ วัดมูลค่าว่าเป็นร้อยเป็นพันเป็นหมื่นเป็นเป็นตัวเลขได้ อันนี้ก็คือ unit of account ต่อไปคือเป็น store of value ก็คือมันสามารถสะสมมูลค่าได้ เช่น ทำไมปลาไม่ใช่เงิน เอ่อ ในในเชิงของการเป็น store of value ใช่ไหม เพราะปลาเราเก็บปลาสิบตัว มันเน่า มันเสียได้ใช่ไหมถ้าเราไม่ได้ไปหมักไปนะ มันก็เน่ามันก็เสียได้ การเก็บกล้วย สิบหวีไว้พรุ่งนี้มันก็อาจจะเหลือเก้าหวี เพราะว่า มันเน่ามันเสียไป อันนี้คือมันไม่สามารถสะสมมูลค่าได้นะครับ ต่อไปมันก็คือต้องมีสิ่งนี้ด้วย liquidity คือสภาพคล่อง สมมติว่ามีการกำหนดว่าวัวเป็นเงิน วัวเป็นเงิน ในในเชิง liquidity วัวเป็นเงินเป็นเป็นสิ่งที่มี liquidity ต่ำถูกไหมครับ เพราะว่าการ เปลี่ยนมือกันของวัว มันยากกว่าการที่เรากำหนดเงินขึ้นมานะครับ ในการเปลี่ยนมือกันของปลาก็ตามมันอาจต้องใช้ รถขนไปการลากการจูงไปเงี้ยมันคือเป็นสิ่งที่ไม่มีสภาพคล่องอันนี้นะครับ อันนี้ก็คือ the function of money ซึ่งมันก็นำมาสู่การแบ่ง ชนิดชนิดของเงินเป็นสองชนิดหลักๆก็คือ commodity money มันหมายความว่าเงินที่มาจากของอ่ะที่มันมี intrinsic value ก็คือมีคุณค่าในตัวมันเอง เช่นทอง เช่น บุหรี่นะครับในในค่ายหรือในคุกอย่างเงี้ย มันมีคุณค่าตัวเองยังไง คือทองอ่ะเราไม่ได้ ทองมันไม่ถูกเสกขึ้นมาได้ถูกไหม ทองมันต้อง ลงทุนในการขุด ซึ่งมีการใช้น้ำมันใช้เงินทุนใช้ต้นทุนในการขุดทองขึ้นมา แล้วก็มันก็จะเป็นต้นทุนตัวนั้นอ่ะมาคำนวณอะไรก็ตามจนมันเป็นมันกลายเป็นของที่มีคุณค่าในตัวเอง คือทองวางอยู่ยังไงมันก็เป็นทองเลยครับ มีคุณค่าเท่าเดิม มันไม่ได้ย่อยสลายง่ายอะไรเงี้ย มันก็เลยเป็นของที่มีคุณค่าในตัวมันเองเช่นบุหรี่ในในค่ายหรือคุกอะในคุกมันเราไม่สามารถเอาเงินเข้าไปได้ถูกไหมในในตามเชิงทฤษฎี แต่ว่า บุหรี่เนี่ยก็เป็นสิ่งที่เอาเข้าไปได้ ซึ่งมันก็เขาใช้บุหรี่เป็นตัวตัวสื่อกลางว่าทุกคนสูบบุหรี่หมด ทุกคนยอมรับในบุหรี่ บุหรี่มีสภาพคล่อง บุหรี่มีอยู่ในเขาสามารถวัดค่าได้ว่าสิ่งของสิ่งนี้ต้องใช้บุหรี่กี่อันอะไรเงี้ยครับ ก็นี่คือ commodity money มีค่าตัวมันเอง ไม่ได้ถูกเสกค่ามา ค่ามันก็ต้นทุนมันกับกับค่าของมันก็มีความใกล้เคียงกันนะครับ ซึ่งอีกอย่างหนึ่งคือ fiat money เงิน fiat เนี่ยมันคือ เงินที่มันไม่มี ไม่มีคุณค่าในตัวมันเอง ไม่มี intrinsic value ใช่ไหม มันถูกใช้เพื่อ มันถูกใช้โดยโดยเอ่อเพราะว่าไอตัวรัฐบาลเนี่ยเขา บังคับให้ใช้นะครับ เช่นเงิน ยู เอส เงินธนบัตรทั้งหมดในโลกอ่ะเป็นเป็น fiat money หมด ซึ่ง ทำไมมันถึงความต่างมันทำไมมันถึงเป็นเงินที่ไม่ไม่มีคุณค่าตนเองใช่ไหมทั้งที่มันก็มีร้อยไงเขียนว่าร้อยเขียนว่าพันแต่ว่าไอ้เงินร้อยเงินพันน่ะเทียบกับต้นทุนของกระดาษแผ่นนั้นน่ะ มันต่างกันมากใช่ไหม อ่ะอย่างเหรียญอาจจะต้นทุนสูงกว่าแบงค์ด้วยซ้ำนะครับอย่างเช่นแบงค์ใบหนึ่งอาจจะต้นทุนไม่ถึงบาท แต่ว่ากลายเป็นแบงค์พันบาทได้แบงค์ร้อยบาทได้ อันนี้คือเงิน fiat ซึ่งเป็นเงินที่รัฐบาล ถูกสร้างขึ้นมา และ ตามธรรมชาติของมนุษย์อะเราเวลาสมมติเราเห็นกระดาษใบหนึ่งเราเราจะคิดว่ามันเป็นเงินไหมอาจอาจจะไม่คิดถูกไหมแต่ว่ารัฐบาลทำการทำให้เชิงกฎหมายทำให้มันดูมีค่าขึ้นมาโดยการที่เราเห็นกันนะในใน ในแบงค์ใช่ไหมไม่มีการเขียนว่าอ่า legal tender ในในไทยก็มีเขียนว่าธนบัตรเนี้ย ใช้ชำระหนี้ได้ตามกฎหมาย คือ กระดาษใบนี้มันเป็น legal tender ทุกคนต้องใช้ทุกคนต้องรับมันตามกฎหมายนะครับว่า หนึ่งดอลลาร์เนี่ยคือหนึ่งดอลลาร์ที่เป็นเงิน fiat ทุกคนต้องยอมรับมันว่าเป็นเงิน fiat เพราะว่ามันถูกกฎหมายให้เป็น legal tender อันนี้คือ ความหมายของ commodity money แล้วก็ fiat money นะครับ โอเค ต่อมาก็คือเรื่องของอ่าปริมาณเงินในระบบใช่ไหม the money supply นะครับ มันมีสองความหมายก็คือความหมายแคบกับความหมายกว้างใช่ไหมน่าจะเคยได้ยินใช่ไหมครับ คือ เอ็ม หนึ่ง กับ เอ็ม สอง อะไรเอง เอ็ม หนึ่ง เนี่ยความหมายแคบหมายถึงว่าปริมาณเงิน ของเงินที่มีสภาพคล่องสูง เช่นธนบัตรเหรียญเงินฝากเผื่อเรียกอะไรอย่างเงี้ยครับ สองความหมายกว้าง เอ็ม สอง เนี่ยหมายถึงปริมาณเงิน ที่ ปริมาณทั้งหมดนะครับ ก็คือปริมาณเงินที่มีความหมายแคบก็คือ เอ็ม หนึ่ง เนี่ย รวมกับปริมาณเงินที่มีสภาพคล่องต่ำกว่า เอ็ม หนึ่ง ด้วย นะครับ เอ็ม สอง ก็คืออาจจะหมายความว่าเอ่อ เอ็ม สอง ก็เท่ากับ เอ็ม หนึ่ง บวกกับเงินฝากออมทรัพย์เงินฝากประจำแล้วก็เงินอื่นๆนะครับที่ มีสภาพคล่องต่ำกว่า เอ็ม หนึ่ง อันนี้ ซึ่งไอตัวปริมาณเงินเนี่ย ธนาคารกลางสามารถควบคุมปริมาณเงินตรงนี้ได้นะครับ ด้วยการทำ monetary policy ก็คือนโยบายทางการเงินนั่นเอง ธนาคารกลางเนี่ยเป็นหน่วยงานที่จัดตั้งขึ้นนะครับ เพื่อให้เป็น หน่วยงานกลางที่ดำเนินการทางการเงินของประเทศนะครับ ส่วนนโยบายทางการเงินก็คือเครื่องมือของธนาคารกลางนั่นเองที่ใช้กำหนด ต้นทุนการการกู้ยืมแล้วก็ปริมาณเงินในระบบเศรษฐกิจนะครับ ซึ่งธนาคารกลางในแต่ละประเทศก็ แตกต่างกันไปใช่ไหมอย่างในไทยก็คือ บี โอ ที ใช่ไหม Bank of Thailand อันนี้นะครับ อันนี้ก็คือ นิยามนะฮะ ต่อมาคำว่า bank reserve นะครับ หรือคำว่าเงินทุนสำรองของธนาคารเนี่ยคืออะไร ระบบธนาคารเนี่ยมันจะมีระบบหนึ่งที่ที่ทุกคนอาจจะเคยได้ยินมาบ้าง เช่นคำว่า fractional reserve banking system คือระบบ ของ เงินทุนสำรองเศษส่วนบางส่วนนั่นเอง มันก็คือธนาคารเนี่ยเวลาเราฝากเงินไปเขาจะเก็บเงินฝากไว้เพียงแค่ส่วนหนึ่งนะครับ ไว้เป็นเงินสำรอง สำหรับการเผื่อที่เราจะถอนไปอะไรเงี้ยนะฮะ ส่วนไอ้เงินอีกส่วนหนึ่งอ่ะเขาจะนำไปปล่อยกู้ไป lending ให้กับ ธนาคารอื่น หรือแม้กระทั่งผู้กู้ยืมคนอื่นอะไรเงี้ยนะครับ อันนี้เขาเรียกว่า fractional reserve banking ซึ่งไอ้ตัวธนาคารกลางเนี่ยนะครับเขาจะ กำหนด ข้อกำหนดเกี่ยวกับเงินเงินสำรองของ ธนาคารพาณิชย์เนี่ยหรือ reserve requirement เนี่ย ไว้นะครับ ซึ่งซึ่งมันก็คือเป็นเป็นข้อบังคับเป็นเพดาน ในในจำนวนเงินสำรองขั้นต่ำที่ธนาคารพาณิชย์เนี่ยต้องถือไว้นะครับ มันเป็น reserve ซึ่งธนาคารสามารถถือ ได้มากกว่าไอตัว reserve requirement ได้นะครับ แต่แต่ต่ำกว่าไม่ได้นะ คือได้แค่มากกว่า ซึ่งขึ้นอยู่กับ การตัดสินใจของผู้บริหารแล้วก็การบริหารความเสี่ยงของธนาคารนะฮะ เอ่อ ซึ่งไอไอตัว อ่า fractional reserve เนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับ อาร์ อาร์ ใช่ไหม the reserve ratio ก็คือ เศษส่วนของเงินฝากที่ธนาคารถือไว้ในฐานะของเงินสำรองว่ามันเป็น เศษส่วนเท่าไหร่อย่างเงี้ยนะครับ ก็ หรือมันมันก็คือร้อยละของเงินสำรองจากเงินฝากทั้งหมดนะครับ ตัวอย่างด้านล่างใช่ไหมครับ ถ้าเรา สังเกตว่ามีเงินฝากเนี่ยเข้ามาที่หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยดอลลาร์ ธนาคารพาณิชย์เนี่ยเก็บไว้แค่สิบ แล้วไปปล่อยปล่อยกู้อีกเก้าสิบ แสดงว่า ไอตัว อ่าตัว R เนี่ยไอ reserve ratio เนี่ยมันก็คือการที่เราเอาอะไรนะฮะ เงินสำรอง ส่วนด้วยเงินฝากทั้งหมดนะครับ reserve ส่วนด้วย deposit นั่นเอง ก็เท่ากับว่าสิบเนี่ยส่วนกับหนึ่งร้อยเท่ากับ สิบเปอร์เซ็นต์ ไอ้ สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันคือ R นะครับมันคือแสดงว่า ไอ้ธนาคารกลางเนี่ยต้องเก็บเงินอย่างน้อยเอ้ยไม่ใช่อย่างน้อยเออใช่ถูกต้องอย่างน้อยเก็บเงินอย่างน้อย สิบเปอร์เซ็นต์ ของเงินฝากที่มีเงินฝากเข้ามานะครับไว้เป็นเงินสำรองเป็น Bank Reserve นะครับนี่คือ การเก็บเงินแบบส่วนหนึ่งแล้วก็เอาเงินที่เหลือไปปล่อยกู้นะฮะ ซึ่งเรามาดูกันว่า สมมุติว่ามีเงินเข้ามาหนึ่งร้อยเนี่ยในในสามเคสอ่ะมันจะเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับ เคสแรกคือเราไม่มีระบบธนาคารนี้เราไม่มีไอ้ ระบบนี้เลย Public Hold อ่า การที่ประชาชนหรือหรือทั้งทั้งระบบเศรษฐกิจอะมีเงินหนึ่งร้อยก็เท่ากับว่า money supply ทั้งหมดของระบบเศรษฐกิจอะคือหนึ่งร้อยเพราะไม่มีไม่มีการฝากไม่มีการเก็บสำรองเงินใช่ไหมอันนี้คือเคสแรก เคสต่อมาคือ มีกฎหมายมีมีระบบการเงินแต่ว่า ธนาคารรับหน้าที่แค่เป็นแค่ผู้ผู้เก็บฝากเงิน ก็คือหนึ่งร้อย reserve banking system ก็คือ รัฐบาลเนี่ยต้องเก็บหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เลยของเงินที่มีคนเข้ามาฝากไม่สามารถปล่อยกู้ได้ เนี่ย deposit หนึ่งร้อย reserve หนึ่งร้อย ก็เท่ากับว่า เงินในในในระบบเศรษฐกิจอ่ะมันก็คือแค่หนึ่งร้อยเท่าเดิมเพราะว่าเงินแค่ย้ายมือไปเฉยนะครับแต่ว่าไม่ได้ไม่ได้ถูกเพิ่มขึ้น นะครับผม มันก็คือถ้าสมมุติว่าระบบธนาคารเนี่ยเป็นหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ใช่ไหม Reserve Banking System มันก็จะไม่ส่งผลอะไรต่อ Money Supply นะครับ แต่ว่าประเด็นสำคัญที่จะศึกษาก็คือ fractional reserve banking ใช่ไหม มันคือ suppose ว่า R เนี่ยคือ สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือ ธนาคารพาณิชย์เนี่ยต้องเก็บเงิน สิบเปอร์เซ็นต์ ไว้เป็น reserve นะครับ ธนาคารแรกธนาคารพาณิชย์อันแรกได้รับเงินฝากมาหนึ่งร้อยเก็บไว้สิบปล่อยกู้เก้าสิบ คนที่เข้ามาฝากอ่ะ เขาอ่ะ มีเครดิตเงินหนึ่งร้อยถูกไหมครับ ธนาคารเก็บไว้สิบคือเป็นส่วนของธนาคารที่เอาไว้สำรอง และเอาอีกเก้าสิบอ่ะไปปล่อย มันทำให้เกิด พอมีคนมากู้อ่ะคนกู้คนเนี้ยเขาก็ได้เก้าสิบไป ถูกไหมครับมีสิทธิ์ในเก้าสิบนี้ไอ้คนฝากมีสิทธิ์ในร้อยนี้ ทำให้ money supply อ่ะมันมีทั้งเก้าสิบที่เป็นของใหม่ที่มีคนกู้ไป และหนึ่งร้อยเดิมที่เขาก็ยังมีสิทธิ์เงินในเงินหนึ่งร้อยอยู่ มันให้ money supply อ่ะมันกลายเป็นหนึ่งร้อยเก้าสิบ อันนี้คือขั้นแรก ต่อมา อ่าเอาตัวนี้คืออะไรเนี่ยอ่า อ๋อ คือไอ้ fractional reserve banking system เนี่ยมันสร้างเงินที่เป็นตัวเงินแต่มันไม่ได้สร้างความมั่งคั่งนะครับมันสร้างเงินที่เป็นตัวเงินให้ให้ระบบเศรษฐกิจมันมีเงินมากขึ้นนะครับ ก็คือสร้างหนี้นั่นแหละนะครับซึ่งเงินจริงๆมันก็คือยังอยู่ที่ เงินที่ฝากมานะครับ ต่อมา คนที่กู้เมื่อกี้เขาเอาเงินน่ะ มาฝากเก้าสิบในธนาคารที่สอง เอาเก้าสิบมาฝากในธนาคารที่สอง ซึ่ง สิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมของเก้าสิบคือต้องเก็บไว้เก้าธนาคารที่สองต้องเก็บเงินเก้าสิบดอลลาร์ไว้แค่เก้าดอลลาร์และเอาแปดสิบเอ็ดอะไปปล่อยกู้ ก็เท่ากับว่าเงินมันก็เพิ่มมาอีกแล้วใช่ไหม เงินในระบบตลาดก็เออเงินในระบบเศรษฐกิจก็เพิ่มมาอีกแปดสิบเอ็ดดอลลาร์นะครับ ต่อมา เงินแปดสิบเอ็ดดอลลาร์ถูกเอาไปฝากไว้ในธนาคารที่สาม สิบเปอร์เซ็นต์ แปดสิบเอ็ด ก็คือ แปดจุดหนึ่งศูนย์ ดอลลาร์ เก็บไว้ แล้วก็เอาไปปล่อย เอาไป lending ต่ออีก เจ็ดสิบสองจุดเก้า เห็นไหมฮะ คือมันมันเกิดการ สร้างปริมาณเงินในระบบเศรษฐกิจมากขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆจากระบบที่เขาเก็บเงินไว้ส่วนหนึ่งแล้วก็เอาสามารถเอาตัวเลขนั้นไปปล่อยได้นะครับ อ่า ซึ่งไอไอวิธีการเนี้ยไอ fractional reserve banking system เนี่ย ถ้ามันถูกสร้างไปเรื่อยมันจะเกิด การเพิ่มขึ้นของปริมาณเงินจากจากแค่หนึ่งร้อยอ่ะมันถูกทวีคูณกลายเป็น หนึ่งพัน ดอลลาร์ได้นะครับ อันนี้เราก็เรียกเป็นเป็น เป็นการสรุปให้เข้าใจ หรือไม่เข้าใจไอตัว fractional reserve banking system นะครับผมแล้วก็ดูต่อไป ซึ่งไอตัวเนี้ยไอการทวีคูณตรงเนี้ยเรามีคำอธิบายเขาเรียกว่า the money multiplier หรือตัวคูณทวีทางการเงิน มันก็คือจำนวนเงินที่ระบบธนาคารเนี่ยมันสร้างมาจากเงินสำรองอันนี้ อ่าซึ่งไอตัวคูณทวีทางการเงินเนี่ยมันคือหนึ่งส่วน R ใช่ไหม ในตัวอย่างของเราคือ R เท่ากับ สิบเปอร์เซ็นต์ หนึ่งส่วน R คือหนึ่งส่วน สิบเปอร์เซ็นต์ถูกไหมครับ สิบเปอร์เซ็นต์ก็คือสิบส่วนร้อย หารกันกับจะเป็นส่วนถูกไหมครับ ตัดตัดเหลือสิบ สิบ สิบหมายความว่า ไอตัวคูณทวีทางการเงินน่ะคือสิบนะครับคือไอ้ money multiplier คือสิบ ก็อย่างที่เราเห็นเมื่อกี้ใช่ไหมจากร้อยกลายเป็นพันก็คือมันก็คือการคูณสิบเข้าไปนั่นเอง ครับ เงินหนึ่งร้อยในในเงินเงินเงินสำรองเนี่ยมันกลายเป็น หนึ่งพันดอลลาร์ในระบบเศรษฐกิจได้นะครับอันนี้คือ คำอธิบายของไอตัวที่ fractional reserve banking เนี่ยมันสร้างเงินขึ้นมาก็คือเขามี the money multiplier นั่นเอง อ่า โอเคอันนี้ก็จะมาลองคำนวณกันดูนะครับ ก็สมมติว่าเอาเงินห้าสิบเนี่ย ไปธนาคารใช่ไหม ไปฝากไว้ ด้วยไอ้ money multiplier เนี่ยมันจะคูณทวีไอ้เงินตัวนี้ไปไปถึงเท่าไหร่นะครับ โดยเฟดกำหนดไว้เนี่ยว่าต้องมี ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมของ deposit ที่เป็น reserve requirement ก็อ่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือ ยี่สิบส่วนร้อยถูกไหมครับ ก็เท่ากับ ศูนย์จุดสอง ตัวคูณทวีจากการเงินก็คือการเอาหนึ่งมาส่วน R ก็คือหนึ่งส่วน ศูนย์จุดสอง มันก็เท่ากับห้าใช่ไหม ก็มาคูณกันเลยเอาไอ้ตัวเงินฝากเนี่ยมาคูณกับห้า มันก็ได้สองร้อยห้าสิบนะครับอันนี้คือ เราคำนวณออกมาใช่ไหม แต่ว่าเขาถามว่าเอ่อ A เนี่ยถามว่า จำนวนมากสุดที่ money supply จะสามารถเพิ่มขึ้นได้ก็ต้องไอ้ลบอันห้าสิบออกไปใช่ไหมมันก็จะเหลือสองร้อย เข้าสองร้อยเนี่ยคือ จำนวนมากสุดแล้วที่มันสามารถเพิ่มขึ้นได้จากตัวคูณทวีทางการเงินนะครับ ส่วน B ลบนี่ก่อน มีว่าต่ำสุดได้เท่าไหร่ใช่ไหม ต่ำสุดก็คือ การถ้าถ้าถ้าธนาคารเนี่ยไม่ปล่อยเงินกู้เลย เขาก็ไม่จำเป็นต้อง อ่ามี fractional reserve ใช่ไหมเขาก็สามารถเก็บเก็บเต็มได้เลย ก็คือเขาเก็บเนี่ยห้าสิบเข้าไปเป็นเงินฝาก deposit ได้เลย ไม่มีเงินกู้ออกมาในระบบเศรษฐกิจก็เท่ากับว่ามันก็คือไม่ได้สร้างเงินขึ้นมาเลยก็คือศูนย์นั่นเอง อันนี้คือสองร้อยนี่คือศูนย์นะครับสองร้อยก็มาจากการที่มันคูณได้สองร้อยห้าสิบใช่ไหมไอตัวทางการเงินเนี่ยแล้วก็ลบเงินเดิมของมันออกไป นะครับ นั่นเอง ต่อมาเครื่องมือของเฟดนะครับ หรือธนาคารกลางเนี่ยในในการ control เอ่อ monetary นะครับ control เอ่อการเงินใช่ไหมอ่า money supply เนี่ยอย่างที่เรากันมันคือไอตัวของเอา money multiplier คือตัวคูณทวีทางการเงินเนี่ยคูณด้วย bank reserve ใช่ไหมมันก็จะได้ ปริมาณเงินทั้งหมดในระบบเศรษฐกิจ ซึ่งไอธนาคารกลางเนี่ยอย่างที่บอกไปว่า มันสามารถเปลี่ยนแปลงปริมาณเงินได้นะครับ จากการเปลี่ยนแปลง ตัวคูณทวีนะครับ หรือเปลี่ยนแปลงไอ bank reserve นั่นเอง เพราะว่ามันเป็น ฟังก์ชันของมันใช่ไหม มันเลยเปลี่ยนแปลงแปลงตัวใดตัวหนึ่ง มันก็เปลี่ยนแปลงไอตัว ไอผลลัพธ์มันด้วยนะครับ อันแรกเราจะดูว่าเฟดเนี่ยเขา influence นะครับไอ reserve อย่างไร influence ไอไอเงินสำรองอย่างไรนะครับ ของธนาคารเนี่ย แบบอ่าสิ่งสิ่งเราเรียกว่า โอ เอ็ม โอ เอส Open Market Operation คือการที่อ่ารัฐอ่า ธนาคารกลางเนี่ยเขาประกาศว่าจะซื้อขายหลักทรัพย์อย่างเปิดเผย Open ใช่ไหม ถ้าเฟดเนี่ยเขาบอกว่า จะซื้อพันธบัตรรัฐบาลจากธนาคารพาณิชย์เนี่ย มันจะเป็นการที่เฟดเนี่ยต้องการที่จะเพิ่มเงินสำรองให้กับธนาคารนั้น เพราะว่าเฟดซื้อมาไงก็คือต้องจ่ายเงินให้ธนาคารกลางไอ้ธนาคารพาณิชย์ใช่ไหม มันคือเป็นการเพิ่มเงินให้กับธนาคารนั้นนั่นเอง ซึ่งการที่ไอ้ธนาคารพาณิชย์เนี่ยมีเงินสำรองมากขึ้นนะครับ ก็เท่ากับว่า ปริมาณเงินในเศรษฐกิจก็ต้องมากขึ้นด้วย เพราะว่าเราไปเพิ่มใช่ไหมเดี๋ยวนะ มันดูงง เออเราไปเพิ่ม bank reserve เวลามัน money multiplier มาคูณ มันก็ค่าไอ้ money supply มันก็เพิ่มเช่นกัน นะครับ อันนี้ก็คือ เอ่อ แต่ถ้าเฟดอ่ะต้องการลดปริมาณเงิน เฟดก็ขายพันธบัตรรัฐบาลให้กับธนาคาร คือเฟดขายใช่ไหม ธนาคารกลางก็ต้องมาซื้อเฟดเอาเงินมาให้เฟดเท่ากับธนาคารกลางเนี่ยมี bank reserve ลดลง คูณปั๊บไอ้ค่านี้ก็ลดลง นั่นเอง อันนี้คือ โอ เอ็ม โอ เอส หรือเฟดจะ ให้สินเชื่อแก่ธนาคารนะครับ เพื่อเพิ่มเงินสำรองก็คือให้กู้ไปแหละ ว่า ก็ตรงๆก็คือพอให้กู้ธนาคารก็เงินมากขึ้นแค่นั้นนะครับ ต่อมาก็คือ เฟดเนี่ย เฟดความสัมพันธ์กับเฟดกับไอตัว reserve ratio คือเงินสำรอง ratio คือเงินเงินสำรองส่วนเงินฝากถูกไหม การที่เฟด สร้างข้อกำหนดเรื่องไอ้ reserve requirement ก็คือการกำหนดเงินสำรองขั้นต่ำของธนาคารไว้ใช่ไหม ถ้าเฟดเนี่ยไอ้ลดลด reserve requirement เนี่ยเอาเข้าใจง่ายๆก็คือ จาก สิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหม ให้เก็บ สิบเปอร์เซ็นต์ ไว้เป็นเงินสำรอง อ่าถ้าเฟดเพิ่มนี่มันลดอ่ะ ไม่เป็นไรเฟดเพิ่มใช่ไหมให้เก็บ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แสดงว่า รัฐบาลเอ่อธนาคารต้องเก็บเก็บไอตัวเงินมากขึ้นปล่อยกู้น้อยลงอันนี้คือเข้าใจง่ายๆคือมันก็ทำให้เงินตลาดอะลดลงด้วยใช่ไหมครับ ซึ่งเรามาดูว่าที่เราเรียนตัวคูณทวีมาใช่ไหม การลดจากการเพิ่มจากสิบเป็นยี่สิบอะ ตัวคูณทวีมันลดลงถูกไหมครับหนึ่งส่วนสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ย กับหนึ่งส่วนยี่สิบเปอร์เซ็นต์เนี่ย มันได้ตัวคูณทวีที่ที่ที่ต่างกันใช่ไหม สิบเปอร์เซ็นต์มันได้ตัวคูณทวีสิบคือคูณสิบไป แต่ว่าคูณห้าในยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับนี่ก็เป็น กระบวนการหนึ่งของ ที่รัฐบาลจะส่งผลต่อไอ้ที่ธนาคารกลางจะทำในใน เงินสำรองของธนาคารกลางไอ้ธนาคารพาณิชย์ได้นะครับ ต่อมาก็คือ discount rate คือไอ้ อัตราดอกเบี้ยที่ที่ธนาคารกลางเนี่ยปล่อยกู้ให้ธนาคารพาณิชย์ไปปล่อยกู้ต่อนะครับ ซึ่งไอ้การขึ้นลงของอัตราดอกเบี้ยเนี้ยไอ้ไอ้ discount rate เนี่ย มันส่งผลต่อต้นทุนในการปล่อยกู้ของธนาคารพาณิชย์ หมายความว่าสมมติว่าไอ้ธนาคารกลางนะครับ ขึ้นดอกเบี้ย ขึ้น discount rate ใช่ไหม มันทำให้ อ่าต้นทุนเนี่ย cost นะครับของ ธนาคารพาณิชย์อ่ะที่จะที่จะไปปล่อยกู้ต่อมันเพิ่มขึ้น พอทุนพอต้นทุนเพิ่มขึ้นเขาก็ปล่อยกู้น้อยลงใช่ไหมครับ ไอ้ หลักอุปทานใช่ไหม ต้นทุนแพงแล้วก็ ขาย น้อยลงใช่ไหมครับ มันก็ทำให้เงินในระบบเศรษฐกิจอะน้อยลงด้วยนะครับ นั่นก็คือ อ่า discount rate นั่นเอง ต่อมาอันนี้คือประเภทของนโยบายทางการเงินใช่ไหมอันนี้คือน่าจะเคยได้ยินตอนเรียนมัธยมใช่ไหมครับ expansionary monetary policy นโยบายการเงินแบบอ่าขยายตัวหรือผ่อนคลายอะไรเงี้ยก็คือเราจะใช้เครื่องมือเนี้ยเพื่อเพิ่มปริมาณเงินในระบบเศรษฐกิจ ส่วน contractionary monetary policy หดตัวแบบอะไรนะ ตึงตัวตึงเครียดอะไรสักอย่างใช่ไหมไอ้ไอ้ไอ้เนี้ยก็คือ การใช้เครื่องมือเพื่อลด ปริมาณเงินในระบบเศรษฐกิจนั่นเอง อันนี้ก็เป็น สรุปมาให้อีกทีใช่ไหมจากวิธีการที่สามารถทำได้ ถ้า โอ เอ็ม โอ ใช่ไหม โอ เอ็ม โอ คือไอ้ขายหลักทรัพย์ ซื้อขายหลักทรัพย์ใช่ไหม ถ้ารัฐบาลต้องการเพิ่มเงินเนี่ย เพิ่มเงินในระบบเศรษฐกิจก็คือการรัฐบาลไปซื้อพันธบัตรรัฐบาลจากธนาคารพาณิชย์มานะครับ ซื้อคืนมา ก็ทำให้เงินนะครับธนาคารพาณิชย์มากขึ้น ทำให้ปล่อยกู้มากขึ้น เงินในระบบเศรษฐกิจก็มากขึ้นด้วย แต่ถ้า โอ เอ็ม โอ ในวิธีการในการลดปริมาณ คือเราก็ขายใช่ไหม ทำให้ธนาคารพาณิชย์เนี่ยเขาต้องมาซื้อ เขาก็ต้องจ่ายเงิน ทำให้เงินมันลดลงใช่ไหมครับ ปล่อยกู้น้อยลงนั่นเอง ปริมาณเงินก็ลดลงนั่นเอง อาร์ อาร์ ลด reserve ใช่ไหม ลด ให้เก็บเงินสำรองน้อยลงอ่ะ เอาไปปล่อยกู้ได้มากขึ้น มันก็เพิ่มเงินถูกไหมครับ แต่ว่าถ้าเพิ่ม เพิ่ม reserve reserve requirement ก็ให้เพิ่มเงินสำรองที่ต้องเก็บไว้มากขึ้น แล้วก็ให้ปล่อยกู้ได้น้อยลง ก็เป็นการลดปริมาณเงินนะครับ ส่วน discount rate ก็คือ ถ้าในกรณีที่เราจะเพิ่มใช่ไหม เราก็ลดอัตราดอกเบี้ยซะ ทำให้ธนาคารกลางธนาคารพาณิชย์เนี่ยมากู้ธนาคารกลางอ่ะ ได้ต้นทุนต่ำลงนะครับ เขาก็จะไปปล่อยกู้ เขาก็จะมีแรงจูงใจได้ปล่อยกู้มากขึ้น เพราะเขาสามารถกู้ได้เยอะขึ้นนะเพราะต้นทุนมันต่ำใช่ไหม เงินในบัญชีก็มาก ถ้าอยากลดปริมาณเงินก็เพิ่มอัตราดอกเบี้ยเงินกู้แก่ธนาคารพาณิชย์ซะนะครับ ก็มันทำให้เงินต้นทุนในการปล่อยกู้เขาอะมากขึ้น เขาก็ไม่ไม่อยากปล่อยกู้เท่าไหร่นะครับ เงินในระบบเศรษฐกิจก็ลดลงนั่นเอง ก็ประมาณนี้นะครับ ขอบคุณมากครับ